ถ้าถามพระประเจกับพทธเจ้านี่ปรากฏต,ตามประวัติว่ามาปีพศ2407โยมพ่อปานได้ออกท่องเที่ยวจากวัดไปปักใต้เมื่อท่านมาทันทข้าวอยู่ที่วัเดเสด็จเวลาเช้าพระนานชันนั่นแหละให้นก็คุยให้ฟังคุยให้ญาติโยมฟังว่าท่านไปเที่ยวปักใต้มาคราวนี้ท่านได้กระถานดีมาบทหนึ่งสามารถ ทำคนที่ยากจนให้เป็นคนมีความเป็นอยู่สบายสบายถ้าทําอย่างเราถ้าทํำถึงขั้นสมาธิจิตแล้วบุคคลนั้นจะถึงความร่ํารวยแล้วท่านก็ลกล่าวคาถาให้ฟังช,าชา้าๆสามครั้งอันนี้อาจจะเป็นนโยบายของท่านก็ไดเพราการที่ทั้นใช้ท่านจะให้คาถาบทใด,ดบทหนึ่งให้อะไรกับใครท่านไม่จะพูดกับบุคุณเกก่อน <c oughs> มาปุ่นแล้วก็ฟังคุณขอว่าใครจะขอท่านบ้างถ้าใครไม่ขอท่านก็เฉยเสียถ้าใครขอท่านก็อนุมัตินี่เป็นอย่างนี้นะเว้นไว้แต่เครื่องรางของกลังที่ท่านทาแจกท่านแจกแล้วท่านีก็ต้องมีคนมาขอเหมือนกันท่านมาให้ก่อนถ้าขอแล้วท่านแจกไม่อันแจกไม่คิดราคาไม่ใช่ว่่าอยางนี้สิบบาท,บา,ทางนั้นสองบาทางนี้สิบบาทฉะนี้ยี่สิบบาทไม่ใช่อย่างนั้น ท่านทำของของท่านไม่มีราคาท่านทำพระมงแจกเป็นเมตตาบารมีตอนนี้เมื่อท่านพูดจบไปสามจบแล้วก็ไม่มีใครถามไม่มีใครซักพอดีฉันเสร็จยาถาสัตเเสร็จญาตโยงกลับหมดตอนนั้นเหลือแต่นายะยงตั้งตรงจิตคนเดียวเจ้ของห้างขายาตราไปโพตลาดทาด่าเตียนเพราะว่าสมัยนั้นเขายังไม่เรียกว่าห้าง ้าเรียกกันว่าร้านขายยาตราใบาโกทำไมจ้าเียเกยอย่างนั้นก็เพราะว่าสมัยนั้นนายไปยงยังไม่ใช่คนรำ่ำรวยยังเป็นคนขายพอได้พอกินไอ้คำว่าขายพอได้พอกินในที่นี้ก็หมายความแก่ม้กำไรเดือนอาจไม่ถึงร้อยบาท บางเดือนจะบอกว่าเดือนไหนถ้ามีกําไรสุดที่ถึงสองร้อยบาทเดือนนั้นสองคนผัวเมียนอนไม่หลับดีใจมาชำระบัญชีแล้วงบเดือนบัญชีแล้วได้กําไรถึงสองร้อยบาทนอนไม่หลับทั้งคืนคุยจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจิงจุงจ้งจิงจ้ง,ง,งสองคนผัวเมียนี่เป็นเ่ไงไรฟังก็ปลืม้มอกปลื้มใจว่าเดือนนี้เราได้กําไรถึงสองร้อยบาทนี่รู้ฐานนะคนไหนระยงไว้ก่อน พน,นักใบยงเรามีฐานะเป็นอย่างนั้นต่อมาเมื่อเข้าไปกันหมดแล้วนายะโยงไม่ไปอยู่เป็นคนสุดท้ายเมื่อคนอื่นไปหมดแล้วแกก็เข้าไปกราบกราบหลวงพ่อไปเรียนไนวมาหลวงพ่อรับคาถาที่หลวงพ่อพูดเมื่อกี้นี้ก็ผมขอเรียนเป็นคนแรกครับแล้วท่านก็นบอกว่าเออใบยงดีแล้วไอ้ลูกรกปี ถ้้ที่พ่อพูดเมื่อวีนนี้พ่อก็จะไว้กำลังใจของคนว่าใครเขาต้องการบ้างถ้ามีคนต้องการพ่อก็จะถ่ายทอดให้ถ้าไม่มีคนต้องการพ่อก็จะเส็จเอาไว้ยังเป็นคนดีเนี่ยเป็นลูกหัวปีเป็นคนต้องการคนแรกไอ้คำว่าลูกหัวปีเนี่หมายความว่าปีในเรื่องของคาถาพระบัจเจกับพุทธเจ้าพ่อจะให้กระดาษระจดนายประยงก็บอกว่ากับผมขโมยจดไปแล้วก็รับ ถ้าเราบอกว่าเอากระดาษนะจดไปแล้วก็แล้วกโยงก็ไปมอบไปถันไปก็ะจุดทูบจุดเทียนบอกกลา่าวครูบายอาจารย์ขอให้สงเคราะห์นุเคราะห์ลูกของปีทาใไ้เกิดผลเมื่อท่านมอบไปแล้วท่านก็กล่าวว่ายงถ้าทถาบทนี่ยังเรียนไปแล้วนะขอจะให้เวลาเองหนึ่งปีไปทําให้เต็มที่ทีเดียวทำให้เป็นกรรมฐา,านลองเอาให้ถึงที่สุด ถ้าเองปฏิบัติแล้วถึงขนาดนั้นถ้ายังไม่เกิดผลพ่อจะไม่นำกระถานนี้ไปสอนคนอื่นต่อไปอีกถ้าวัาเองนำกระถานนี้ไปปฏิบัติเกิดผลแล้วพ่อจะพิมแกกเป็นสาธารณะเราต้องพิสูจน์กันเลยผลไม่่เรียนมาแล้วก็เชื่อกันไปอย่างเดียวดังนั้นใช้ไม่ได้อย่างนั้นไม่คิดว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นการเรียนอย่างเดียวพระพุทธเจ้าใหม่สันเซ่น ต้องปฏิบัติให้เกิดผลในสมัยครั้งหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าไปคุมสงฆ์ระเทศโปรดพระเทศโปรดแล้วพระพุทธเจ้าถามภาษาลีบุตรภาษาลีบุตรถ้อยคําสอนที่ตาถาคตพูุมาแล้วนี้สาลีบุตรเชื่อไหมพอภาษาลีบุตรบอกข้าพระพุทธเจ้าไม่เชื่อพระพุทธเจา้าค่ะเลนนอาพ่ทั้งหลายเหล่านั้นมองภาษาลีบุตรตาโบตาเบี้ยวไปต่างๆกัน คิดว่าภาษาหนี่บทนี <meeting> ้อวดดีนี้พระพุทธเจ้าต่างให้เป็นอักษรอากกยังอวดดีหนี้จะใช้ไม่ได้กันแล้วนี่สำหรับจิตใจพระที่เป็นปุถุชนแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ไม่ว่าอะไรถามต่อไปว่าสารีบุตรทําไมเธอจึงไม่เชื่อพระสารีบุตรบอกว่าก่อนที่ข้าพระพุทธเจ้าจะเชื่อตองทดสอบคาถาข้าเขาใช้คสอนของพระองค์ก่อนพระพุทธเจ้าค่ะ นี่หมายความต้องป,ปฏิบัติถ้าผลมีตามนั่งข้าพระพุทธเจ้าเชื่อพระพุทธเจ้ายกมือข้นสาทุกมันดีแล้วสาธีบทีแล้วขาตาโรถถถาาต,าตถาคตาตาถาคตเนี่ยเป็นได้เพียงคนบอกว่าบอกแล้วถ้าใครหลงเชื่อเชื่อสนิทว่าเสียงนั้นเป็นความจริงคนนั้นจัดว่าเป็นอาธิโมกข์กับตถานน้อมใจเชื่อตถาคตในส่นิน เ่อฟังแล้วต้องนำาบป,ประพฤติปฏิบัติพิสูจน์ความจริงจากคำสอนของฉันก่อนจึงก่อ,จ,กอจะเกิดผลและจึงเสดย่างนี้ฉันผลเสญสารีบทสารีบทเป็นคนดีนี่เป็นอย่างนี้สิเมื่อคติของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างนั้นไอที่นันพูดเพี้ยนเล่าอะไรมาให้ฟังตั้งแต่ต้นจนอาวาสานเนี่ยเป็นเทปสุดท้ายเทปนี้ก็ตามคนผู้ฟังทั้งหมดอยายเชื่อฉันนะ เมื่ออะไรก็ตามที่เร่งกล่าวไปแล้วว่ามีผลเป็นอย่างนั้นมีผลเป็นอย่างนี้ก็พยายามทํากันให้ได้ยามศึกษากันก่อนปฏิบัติกันก่อนแล้วก็ปฏิบัตินี่ต้องปฏิบัติคันเอาชีวิตแรกกันเลยนะไอ้แบบชจีนี้ที่นะแบบทเหยียดที่ไก่ไม่ฟอนฉันไม่ใช่คนประเภทนี้ไม่ครบคนประเภทนี้พูดให้ฟังก็เหนื่อยเปลา่าไม่เกิดประโยชน์ ตันนี้มาเล่าถ the ึงกระานพระบาเจ้าุทธเจ้าต่อไปแ้วประโยคไม่ได้รับไปแล้วก็เอากระานมาปฏิบัติท่านใส่บาตรทุกวันเวลาจะใส่บาตรก็ว่ากระานก้าวจบตอนเย็นบูชาหรือก็บูชาหรือกระถานนี้ก้าวจบตอนเช้าหมื่ตื่นขึ้นมาเช้าหรือเช้ามั่ก็ตามบูชาก้าวจบเวลาใส่บาตรจบแข้งข้าวก้าวจบเวลาจะไปนั่งขายของ ว่ากระถางเก้าจบเวลาเลิกจะขายของว่ากระถางก้าจบมิวเอากระจริงๆเมื่อเวลาตอนกลับมาจะขายของแล้วนะไปโยงเล่าให้อาตมาฟังแล้วเล่าให้ฉันฟังพ่อท่านกลับมาแล้วท่านก็เมือกพถึงอาบน้ำอาบถ้าเสร็จบริโภคอาหารเรียบร้อยนั่งพักก่อนสบายแต่เวลาที่นั่งพักก่อนท่านก็ภาวนากระถางบทนี้ไปโดยเป็นกรรมฐาน ภาวนายอย่างกระถาที่เราภาวนากําหนดลมให้ใจเขาออกมากระถาบทตรนี้ไปชา้าตามสบ,บาย,าบายสบายกม่โดดีบอนทำจิตให้มีอารมณ์สบายเวลาขายของเวลายามบ้างท่านเขาภาวนากระถาบทาบนี้ไปด้วยนี่ออก็าเอากินขนาดนี้เมื่อเวลาอาหารย่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านเขาเข้าห้องพระเข้าห้องพระภาวนากระถาบทาบนี้เป็นกรรมฐาน นบยงเจะขอห้างขยาตราใบาโพบอกว่ามีตอนที่จะเกิดผลหนักมันเป็นอย่างนี้ฟังไว้ดีนะพวกที่เอาจริงตอนที่จะเกิดผลหนักเวลาเข้าไปจเจริญกับไปทันรู้สึกมีแสงสว่างเกิดขึ้นคือหลับตาในรู้สึกเหมืนอนแค่์ตะเกียงมันสุดโตเไกลตอนนี้ไม่แค่อ,อระไรรอกก็เป็นอารมณ์ของสมาธิที่เรียกว่าอุปจารสมาธินั่นเอง มีจิตใจเออบอิ่มเป็นสุขในกรรมฐานมีความปรับเพื่มบางครั้งท่านบอกว่าได้เห็นภาพพระสงฆ์บางพระพุทธรูปบางที่ตอนนี้ที่เขาเรียกว่าจิตถึงอุปจารสมาธิอาถามพรปัพเจกพระเจ้าเนี่ยถ้าไปเจริญเป็นกรรมฐานแล้วก็มีผลเหมือนการเจริญกรรมฐานธรรมดาในด้านสมาะเป็นฌานเป็นสมาบัติเหมือนกันมีคุณค่าเท่ากัน ้านกเจริญกรรมาฐานแล้วถ้าจะเอากาถาบทนี้ไปเจริญเด็นกรรมาฐานจนกระทั่งได้ฌานสี่เร่างนี้แข็งก็ดีใจด้วยเพราะว่าจะให้ผลเรื่องสองทางกล่าวคือในสมัยที่มีชีวิตอยู่ก็ไม่อยากจนสนใจเมื่อตายไปแล้วก็จะไปสัมมาโลกเป็นอย่างน้อยนะั่นเพ่งกล่าวว่ากาถาบทนี้ให้ผลถึงสัมมาโลกเป็นอย่างน้อยนะ สำาตตามธรรมนาบุคคลเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิที่สุดและปัญญามันเกิดเมื่อปัญญามานเกิดแล้วก็พิจรารณาติมนับปัญญาที่เห็นไตรลักษ์ก็จะเข้าถึงขั้นนี้ปัฒนาสูงสุดนี่อาจไปที่นิ้พานเลยอาถาบทนี้เนี่ยพระบาเจกับพระตเจาวท่านไปนี่พานกันนับวงไม่ทวนแล้วแล้วพวกเราเามาเง่นงามงองางามอยู่ข้างหลัง เห็นว่ากระถาของท่านเป็นเออเปนกระถาหาหลับเวลาภาวนาก็คิดหาหลับอย่างนี้มันไม่ถูกเวลาภาวนากระถาบทนั้นเขาไม่ได้คิดหวังลาบหวังผลคิดว่าทําจิตให้บริสุทธิ์เท่านั้นอย่าลืมนะไอ้เคล็ดลับที่ที่ไปหน่อยนี่เป็นของสาคัญมันในประยงไล่ฟังว่านับตั้งแต่ระยะนั้นเป็นต้นมาพอจิตเข้าถึงอุปจาระสมาธิอันนี้ว่ากันเรื่องกับรมฐานเลย มีตอนนี้แหละท่านบอกว่าของขายนะขายดีขายดียดจริงๆทำเท่าไรยาทำเท่าไหร่ขายหมดแต่ว่าจำนวนของยาเนี่เอาแน่นอนไม่ได้ท่านบอกบางเครื่งยาขนาดน,นี้เราทำไว้พันห่ 1, หอขายไปแล้วพันห่อบัญชีครบทุนแต่ยาอย่างเหลืออืมมาแล้วตอนนี้เงินที่เก็บอยู่ในเซฟต์หมือนกัน เวลาจะเก็บเงินท่านก็จุดทูปจุดเทียนว่ากระฐานี้迦จบตามแบบเวลาจะนําเงินออกมาจากเซฟเอามือพอเปิดเซฟมือจับเงินยังไม่ดึงออกมาก่อนว่ากระฐานิ迦จบเราดึงออกมาต่ษณาที่เอามือจับเงินน้่ต้องยังไม่นับเอามานับข้างนอกถ้ามันเหลือความต้องการมันก็เก็บเวลาเก็บก็ว่า迦จบทั้นอย่างนี้้ำบอกเงินก็เหมือนกันเงินในเซฟนั่นเัน ในบัญชีนะใช้ครบทนตามจำนวนที่เก็บไว้เอาเข้าเท่าไรใช้เท่านั้นป็นเงินมันยังเหลือนี่จําให้ดีนะจำไม่ให้ดีว่าคน,นที่อยากรวยต้องทําอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเอากระถาไปนอนกอดแล้วกระถาไปวางไหมแจก,กมาหลายหมื่นเล่มแล้วฉันเองกนระถาบทนี้พิมพ์แจกหลายหมื่นเล่มอาหาคนในริ่งหัจังมาแกด่ได้ไว้สามสี่คน นนตักใต้นน <c oughs> บางเออในคนที่ได้จริงๆก็เป็นคิสเปียนซะด้วยมีกันได้ปกคิปที่เป็นลูกศิษย์เจะาพระกถาบทเนี้มากับพระของพระปานกับธรรมบุญของพระปานหลวงพ่อก็เป็นของพระปานเท่านั้นเพ่ได้ลูกศิษย์เป็นคิดท่านบอกว่าตอนนีน้มันงอกอยู่เสมอจะทําอะไรก็ตามรู้สึกมึงมาบอกไม่ถูก บางทีนั่งนั่งอยู่ก็มีคนเข้ามาบอกกลับให้ไปลงทุนอย่างนั้นให้ไปลงทุนอย่างนี้บางคราวทุนที่จะลงมันก็เกินเกินกว่าเท่าที่มีเพราะว่าท่านใจจะทําจริงๆแล้วก็มีคนเอามาให้เอามาให้ยืมบ้างเอามาให้กู้โกคราวบ้างพอลงทุนอย่างนั้นได้แล้วการค้าการขายในใต่ตามเมื่อลงเมื่อลง,ลงชอบใจจะทําเมื่อทําไปแล้วไม่เคยขาดทุนมีแต่กําไร เห็นมักเห็นผลชัดเจนแจ่มใสท่านเล่าให้ฟังตอนนั้นบอกท่านไม่กลัวแล้วอีตอนนี้หลวงพ่อบอกก็จะสร้างอะไรทลายให้บอกว่าเถอะหลวงพ่อบอกให้เขาสร้างอะไรทลายลงทุนเท่าไหร่เงินม่นก็งอกติดตามมาทุกทีจะสร้างวัดสักวัดจะทําอะไรก็ตามเขาบอกเขาไม่อันถามว่าคุณไม่อันคุณไม่คุณไม่กลัวเงินหมดเลยบอกแกก็บอกว่าผมจะกลัวหมดทําไม ยู่หลวงพ่อบอกบุญเท่าไหร่ผมทํากระหลวงพ่อเท่าไรผมก็รวยเท่านั้นรวยมากกว่าที่ไอ้คนราไรได้มาติดตามมาบอกไม่ถูกนี่จัดว่าเป็นอานิสงส์ของการทำจริงข้งในประโยงสั้งตรงจิตห่างขยาตาไปโกจำไว้จำไม้ดีแล้วต่อไปแกก็ปฏิบัติกรรมฐานเพราะก็ถามกระเเจก็บพุทธเจ้าบทนี้ทิ้งทาสีเป <laughs> ็นประจํา <laughs> <laughs> คือตอนที่แกปฏิบัติทิ้งชาตสี่นี่แหละแกสร้างใหม่อันสร้างอาคารต่างๆสร้างโรงเรียนสร้างสันลาวัดสร้างพระอุโบสถจะก็โรงเรียนนี่สร้างมาเพราะแกชอบโรงเรียนแกบอกว่าเป็นการให้เป็นยาแกคุณระบุคุณอทิดาอย่างโรงเรียนและวัดโคนี่แกบอกว่าแกสร้างถึงสี่ห้าล้านบาทโรงพยาบาลนี่สร้างที่ไหนเป็นสั้งแสนไม่น้อยกว่าห้าแสนบาท หลังหนึ่งสร้างได้ทุกปีในกรุงเทพเป็นจังหวัดธนบุรีไปทางไหนจะไปวัดไหนวัดไหนชื่อนายประยงเกลื่อนไปหมดตั้งตรงจิตตั้งตรงจิตที่ไม่ใหญ่ใครเขาทั้ง,งนั้นนี่เป็นตัวอย่างแห่งการเจริญโตคาถาท่าพระเจ้าพรธเจ้าอย่างจริงจังในสมัยหลวงพ่อปานต่อมาเมื่อลวงพ่อปานได้ทราบข่าวว่านายประยงทําขึ้นแล้วก็ให้ในายประยงลงทุนสร้างไว้เขาสะพานหน้า มีกเข้าเขาวงประาจัน์เลยคุกสัมงไปหน่อยสองหมื่นบาทวัดนั้นสร้างทั้งวัดสร้างกุฏิสร้างหอสวดมนต์สร้างศาลาการ,รเรียนสร้างพระโบสถลงทุนตั้งสองหมื่นบาทมูลค่าเขอาเงินสองหมื่นบาทสมัยนั้นเยอะแยะแต่คนที่จะลงทุนทัึงสองหมื่นบาทได้ก็หายากเต็มทีน่าประยงไม่อัน มาลงทุนนึงสองหมื่นบาทแล้วหลังจากนั้นก็ไปสร้างเขื่อนนาวัดบาลงโกอีหมื่นสามพันบาทไปติดกันนี่เป็นการเป็นผลกันได้ใหม่ๆแนายไปยงก็สู้มาลงทุนไปอย่างนั้นแล้วแ่บอกให้ตอนนั้นแกก็ยังรวยไม่มากถ้าจะเริ่มเป็นห้างแล้วแต่ว่าจะบอกจะลงทุนโดยสามหมื่นบาทเจ็ๆเมื่องพ่อเอามาแล้วก็แกก็ให้มา ล้วพนที่สุดไอ้ผลกําไรทางบ้านมันก็นไล่ติดขึ้มนมาเหมือนกันเจ็บบอกว่าควักมาให้หลวงพ่อสามหมื่นบาทกว่าๆแล้เจ๊ก็มีสามหมื่นบาทกว่าๆในว่าหลวงพ่อทะเลกเป็นระยะระยะเรื่องนี้จะเอาสองพันเท่านั้นจะเอาสามพันเท่านั้นจะเอาห้าพันตามความจําเป็นในทางก่อสร้างไม่ได้ส่งให้ทีเดียวสองสามหมื่นแต่ในเมื่อพ้นที่สุดในเมื่อหลวงพ่อเอามาหมดครบ แกก็บอกว่าไอ้กำไรของแกก็ท่วมตัวครบไปงานโดยบอกซึ่งไม่เคยขายได้อย่างนั้นผลกำไรไม่ได้รวดเร็วอย่างนั้นตามปกติแต่ถ้าว่าเมื่อเวลาหลวงพ่อเรียกเข้าจริงๆกันได้ครบทำว่า,ากำไรนี่หมายถึงการลงทุนของคุณด้วยบอกว่าผมตัดทุนออกแล้วเอาแต่กำไรชัดๆนี่มันเป็นอย่างนอนุภาพมอมัาจาบา,าวาโุ राघवा राम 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 राम